ลึกกว่าความกลัวคือความจริงที่คุณไม่เคยรู้ หลอนลึก หกหกหก by Krumai
ถ้าในคืนเงียบๆ ขณะพระสวดมนต์อยู่ในโบสถ์ แล้วมีเสียงคนแหบแห้ง กระซิบข้างหูว่า ขอส่วนบุญให้ผมด้วย คุณจะกล้าหันไปมองไหม เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงจากปากของหลวงตาวิรัช พระสายปฏิบัติ ที่เคยจำพรรษาอยู่ในวัดเงียบๆแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน และท่านได้พบเจอบางสิ่งที่ไม่ใช่คน หลวงตาวิรัชเพิ่งมาบวชในพรรษานั้นใหม่ๆ และมาจำวัดที่วัดเล็กๆกลางทุ่งนา วัดแห่งนี้มีโบสถ์เก่าเพียงหลังเดียว และมีศาลาไม้เก่าๆทรุดโทรม รอบข้างเป็นป่าช้าเก่าๆ ที่ใช้สำหรับนั่งสมาธิช่วงกลางคืน บางครั้งก็มีเสียงนกแสกร้องเสียงดัง เสียงหมาเห่าหอน บ้างก็มีกลิ่นเหม็นของเถ้ากระดูกของศพที่เผาไม่ไหม้ดีนัก โชยมาเรื่อยๆ คืนนั้น หลวงตากำลังนั่งภาวนาอยู่คนเดียว แสงจากเทียนเล่มเล็กๆ ส่องวูบไหวในความมืด เสียงแมลงกลางคืนดังคลอเบาๆ จู่ๆ หลวงตารู้สึกเย็นวาบขึ้นมาจากพื้น เหมือนมีลมเย็นพัดจากข้างล่าง แล้วก็ได้ยินเสียง เสียงลากโซ่ กึก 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 เสียงคล้ายเหล็กหนักๆ ขูดกับพื้นดิน ตามด้วยเสียงฝีเท้า ช้า หนัก หน่วง ท่านยังไม่ลืมตา แต่เริ่มสวดพุทธคุณในใจ พยายามตั้งสติ แล้วเสียงแหบแห้ง ก็ดังขึ้นข้างหู เสียงเหมือนคนไม่มีน้ำลายในปาก หลวงตา หลวงตา ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย ข้าทรมาน ข้าทรมาน ขอส่วนบุญหน่อย หลวงตาหันไปช้าๆ และเห็นร่างสูงเกินคน